สำหรับข้าราชการนะครับที่วันนี้มีหนี้เยอะนะครับเนื่องจากเป็นอาชีพที่เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายจะเกษียณสุขได้ไหมคำตอบคือผมยังเชื่อว่าได้นะซึ่งอาจจะเกิดจาก 2-3 เหตุผลหรือ 2-3 ทางเลือกด้วยกัน 1 คือต้องคุมหนี้ให้อยู่วันนี้รู้ตัวว่าหนี้เยอะก็ต้องคุมให้อยู่ครับอย่าสร้างหนี้เพิ่มและหนี้ที่จะสร้างเพิ่มถ้าจำเป็นต้องสร้างนะเอาให้ชัดหนี้จำเป็นหรือเปล่าหนี้จำเป็นคือเอาเงินมาสร้างบ้านจนเจอครอบครัวอันนี้เรียกว่าหนี้จำเป็นแต่ถ้าหนี้ไม่จำเป็นแปลว่ากู้มาเพื่อจับจ่ายใช้สอยอันนี้ต้องคุมตัวเองให้ได้อันที่2พอหลังจากคุมแล้วต้องจัดการหรือว่าจ่ายหนี้ให้เร็วอย่าปล่อยให้ดอกเบี้ยมันกินตัวเองบางคนบอกว่าราชการเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะแต่สิ่งที่ทำได้คือเราสามารถหาอาชีพเสริมราชการผมว่ามีหลายแบบแบบแรกคือราชการที่มีทักษะพิเศษหรือมีความเชี่ยวชาญพิเศษบางหน่วยงานอาจจะเชิญเขาไปเป็นวิทยากรพิเศษหรือเป็นอะไรที่ให้คำปรึกษาแปลว่านี้เป็นรายได้ที่ดีแบบหนึ่งหรือข้าราชการที่อาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพพิเศษอาจจะมีเวลานะเช่นตอนเย็นหลังเลิกงานหรือตอนเช้าก่อนเวลาราชการเนาะหรือเสาร์อาทิตย์คุณมีเวลาเพียงพอในการหาอาชีพเสริมในการสร้างรายได้แล้วเอารายได้เหล่านั้นมาเป็นเงินเก็บหรือเร่งเงินจ่ายเกษียณได้เพราะนั้นอย่าปล่อยให้หนี้มันพอกพูนรีบเคลียร์หนี้ให้ไวก่อนอายุ50แล้วหลังอายุ50หรือหลังอายุเกษียณแล้วคุณจะได้มีความเกษียณสุขอย่างสบายใจ
อยากเกษียณสุขอย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ